วันนี้ก็จะคุยกับท่านผู้ชม ท่านที่เป็นพระและเป็นโยมว่าการสร้างวัดวัดหนึ่งนี้ ถ้าเป็นวัดที่ดอนๆหน่อยหนึ่ง ไม่มีต้นไม้รากไม้ก็ โล่งแต่แล้ง วัดต่างๆก็มักจะนิยมเทปูนเป็นลาน แล้วก็ไม่เป็นรมณียสถานคือขาดร่มเงา วัดกลางกรุงเทพก็มักจะเป็นวัดที่เป็นไม้พุ่ม จริงๆแล้วไม่เป็นไม้พุ่มไม่ใช่ไม้ดัดนะฮะ เพราะดัดก็ไม่เป็นตำราดัดไม้ก็ต้องเป็น วัดคลองเตยในท่านเจ้าคุณราชสิทธิสุนทรนั่นแหละท่านเป็นเจ้าของตำราดัดต้นไม้ ดัดตะโกดัดคอยดัดต้นดัดหมดนะ แต่ว่าวัดที่ไม่มีต้นไม้ หนึ่งเป็นต้นไม้ประจำพื้นที่วัด เช่นวัดมะตูม วัดโคกมะตูมไม่มีมะตูมสักต้นหนึ่ง มันก็เสียประวัติวัด วัดตาล เจ็ดยอดมันก็ต้องปลูกเจ็ดต้นไม่ใช่ต้นเดียวเจ็ดยอด เขาดูเลี้ยวๆๆหนูตาลเจ็ดยอดหนู ก็ต้องปลูกต้นตาลไว้บ้างปลูกต้นตาลให้หลายกินลูกต้นตาลปลูกง่ายจะตายโหงไป ขุดหลุมสักศอกหนึ่งฮะ เอาดินใส่ๆเข้าไปดินผสมซังข้าว ขี้งัวหน่อย แล้วก็เอาลูกตาลนะฮะ เอาส่วนที่มันบุ๋มๆอ่ะคว่ำลงไป แล้วก็เอาดินโปะ แล้วก็เอาซังข้าวโปะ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  รดน้ำไปเถอะซังข้าวมันก็อมน้ำเองแหละ มีอะไรต่ออะไรก็ใส่เข้าไปใบมงใบไม้ก็กวาดใส่เข้าไป อยากให้มันงอกเร็วก็ เผาขี้เถ้า ใส่เข้าไปอีก ขี้เถ้ามันก็จะทำให้ต้นตาลเนี่ย ที่เราปลูกใหม่ๆเนี่ยมันแตกเร็ว แบบปลูกมะขามอย่างเงี้ย อาตมาเวลาให้โยมเขาปลูกมะขามเป็นรั้ววัดเป็นอะไรก็ ให้เขาเอาดินผสมขี้เถ้าแล้วก็หว่านเลย ขุดเป็นนะ เอาคราดมาขุดหว่านแล้วก็ค่อยแยกต้นเอา มะขามมันเจอน้ำเจอ อะไรฮะ เจอน้ำเจอ acid มันอะไรล่ะเดี๋ยว acid เจอด่าง มันก็จะงอกเร็วเปลือกมันเปื่อยเร็ว แต่อันนี้ก็ใช้ได้เฉพาะต้นไม้บางต้นเท่านั้นนะ ในวัดต้นตะโนดวัดต้นตาล ยังมีวัดอีกตั้งเยอะแยะที่เป็นชื่อวัด แล้วก็ไม่มีต้นไม้ชนิดนั้นๆวัดข่อยไม่ปลูกต้นข่อยใหญ่ๆนะวัดฝางอันนี้เขามีอยู่แล้ว ต้องปลูกต้นฝางเยอะๆมันเป็นดง วัดมะกอกไม่มีมะกอกสักต้น มันต้องปลูกมะกอกริมน้ำบ้างริมสระบ้าง เพราะมันเป็นประวัติศาสตร์ของวัดเราแบบกรุงเทพมหานครเนี่ยเขาเรียกบางกอก บางมะกอก มีสักกี่ต้นใช่ไหม อาตมาก็ยุไม่เห็น พอเอาเขตปลูกเลยฮะ แปลกจริงๆทั้งที่จะเป็นเมืองบางกอก ริมน้ำต้นบางกอกทางนั้นเนี่ยบางกอกน้อยบางกอกใหญ่ บางกอกริมน้ำมันก็ได้กินหมดนั่นแหละ เขาเรียกบางกอกน้ำเดี๋ยวนี้พันธุ์มันดีๆทั้งนั้นลูกบรรลุมบรรลุม วัดอะไรมะขามไม่ปลูกต้นมะขามมีแต่จะตัดทิ้ง เอาไปทำลานวัด แล้วทำลานวัดไม่ให้พื้นที่สำหรับมะขามหายใจ น้ำลงไปมันก็เน่าสิท่านไม่มีอากาศหายใจเน่าลมโครม แบบต้นยางแถว ลำปางนั่นแหละลำปางไปเชียงใหม่นั่นแหละ เราไม่เข้าใจต้นไม้ วัดต้องเป็นอารมณ์ฐานประการต่อมาคือว่าวัดต้นไม้ในพุทธประวัติ ลองปลูกดูสิ อธิบายให้ได้ ต้นไผ่เนี่ยคืออะไร ถ้าจะปลูกไผ่อะไรก็ได้ เอาไว้อธิบายให้ฟัง ต้นตาลลัทธิวัน ต้น อะไรอะ ต้น ลัทธิวันต้น อัมพวันมะม่วง ป่าไม้มะม่วงก็ปลูกมะม่วงหลายๆพันธุ์หลายๆชนิด ผสมมะม่วงขึ้นง่ายจะตายโหงแล้วก็อย่าลืมปลูกมะม่วงสามฤดูหรือมะม่วงเบาไว้ด้วย จะได้กินได้ตลอดปี นอกจากนั้นก็ปลูกไม้ละ ไม้สำคัญในพุทธศาสนา ไม้สมุนไพรที่เป็นยาที่ต้นมันแข็งแข็ง ไปดูสมุนไพรสิให้มันเป็นสวนป่าภายในวัด จัดระเบียบให้เป็นระเบียบเรียบร้อย อย่าเอาแต่อะไรฮะ อย่าแต่ลาดหิน คนมาไม่มีบังเงาเลยแล้วก็ กล้วยกระปลูกริมๆไว้บ้าง อะไรที่มันปลูกได้นะปลูกไม้แปลกๆลองปลูกทุกมะสิมะละ 4-5 ต้น ท่านผู้ชมหรือพระคุณเจ้านะฮะถ้ามีสถานที่ลองปลูกไม้ทุกมะสิเอา ผมให้พระกิ่งองค์หนึ่งเอาพระกิ่งใหม่ๆนะไม่ใช่องค์เก่าๆนะ รายงานมาเถอะครับ ขอมาครับผมให้พระกิ่งองค์หนึ่งเอา ให้ชุดหนึ่งเอา ขังไม่ขังไม่รู้อะ ขังไม่ขังมันอยู่ที่บูชาอยู่ที่เสกกับบูชา ก็ปลูกแต่สิ่งที่ท่านทั้งหลายเห็นอยู่เนี่ย คือต้นไม้ที่ ท่านมหากฤษมหาคม ท่านปลูกเอาไว้ อาตมาก็สั่งว่าผมมันมือร้อนนะ มือร้อนก็ปลูกต้นไม้ไม่ขึ้นรดน้ำต้นไม้ไม่ได้อันนี้มือร้อนอันนี้เป็นเรื่องจริง เลี้ยงสัตว์มีชีวิตก็ไม่ได้ ก็ให้เขาปลูกกันเขาก็โยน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 ไป แล้วก็อะไรอร่อยอร่อยแปลกๆปลูกไว้ไม่ได้กินลูกได้เห็นต้นมันก็ยังดี ถามว่าชีวิตของเด็กบางคนเคยเห็นต้นมังคุดไหมไม่เคยเห็น แปลกฮะกินมังคุดไม่เคยเห็นต้นมังคุด ท่านผู้ชมก็เหมือนกันวัดวาอารามก็เหมือนกัน ปลูกต้นไม้เอาไว้ ไอ้ต้นอะไรตะเบบูย่าเนี่ยชมพูพันทิพย์เนี่ยเลิกซะเถอะครับ หักพัง ทับเสนาสนะหมด พี่กุลก็ปลูกไว้ข้างๆโบสถ์เป็นต้นไม้บูชา นกพิราบจะได้ไม่ลงแล้วก็รากมันไม่ทำลายศาสนสถานไง เอาพิกุลทองนะใบหงิกๆแบบโบราณนี่เขาพูดกันมาเรื่อยๆแต่ว่าที่จะพูดถึงไม้ที่ท่านทั้งหลายเห็นอยู่นี้เตรียมไปปลูกที่วัดพรหมสวรรค์สามัคคี อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว เพราะว่าเมื่อพ.ศ. 2539-40 ท่านพระครูปรัชวัฒนดิลกคุณพระครูสุภาพเนี่ยตามที่มีรูปเนี่ยนะ ท่านเป็นคนบ้านนั้นแล้วมาอยู่วัดสุทัศน์ แล้วหลวงพ่อท่านก็มรณภาพแล้วพระรุ่นพี่ ก็เป็นเจ้าอาวาสแต่ไม่มีอุโบสถ ปีนั้นเศรษฐกิจล่ม อ้าว ไม่มีอุโบสถจะมีพระได้ยังไง ก็เหมือนคนที่ละฮะ เหมือนวัดไม่มีอุโบสถก็เหมือนคนที่ไม่มีลูกอ่ะ ก็เลยให้บริษัทปวช.ออกแบบเป็นโบสถ์แบบรัชกาลที่3เป็นโบสถ์จำลองมาจากศาลารายของวัดสุทัศน์ ขยายขนาดกว้าง เพิ่มขนาดสูง แล้วทำให้เป๊ะให้สัดส่วนเป๊ะ ให้สถาปนิกออกแบบ 30-40 แผ่นนะท่านคำนวณราคาเสร็จเรียบร้อย ก็สร้างไปตั้งแต่ปีนั้นสร้างแค่11 เดือนหรือ9 เดือนเสร็จ เพราะอาตมานี่ไม่ชอบระยะเวลายาว ไม่ชอบระยะเวลายาวเพราะว่าเหล็กสนิมขึ้น เมื่อพร้อมก็ทำเสร็จแล้ว ก็ ผูกพัทธสีมากันของวิสุงคมสีมากับผูกพัทธสีมา แล้วก็ปลูกต้นไม้ไว้จากปีนั้น 2539-40 มาถึงปี 2566 มันก็ร่วงโรยแล้ว สมภารก็มรณภาพเป็นหนึ่งองค์แล้วหนึ่งรูปแล้ว รูปที่ขอสร้างโบสถ์นั่นแหละ เขาชื่ออาจารย์จง พอจะหาสมภารใหม่ได้ก็ต้องเลือกคัด ก็บอกไปดูซิสมภารรูปไหนที่เป็นพระกรรมฐานเขียนยันได้ขอพระขลังหน่อย พระนักวิชาการจบปริญญาโทปริญญาเอกไม่เอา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  ไม่ขลัง เขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้ไม่ขลังถ้าโปรแกรมยันบอกไม่เอา ไม่ได้มีอำนาจอะไรละ ก็ได้สมภารมาแล้วบอกหัดเขียนยันเขียนยันแล้วส่งมาให้ผมด้วย เสกมาด้วยส่งมาด้วยหรือทำตะกรุดไว้ด้วย เมื่อโบสถ์โทรมลงก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้อง วัดนะเขา ไม่ไหวละ ก็เป็นหน้าที่ของเราและอย่างหนึ่งบางทีฟ้าผ่าไฟมันก็แล่นก็ มีการไฟช็อตขนาดเรา safety ที่สุดแล้วนะฮะ เพราะบริษัทคเนเจเนอริ่งจำกัดบริษัทพิษณุการช่างจำกัดโดยคุณ ธีระคุณดวงพรจาตุรัศมีนี่เขาทำวาล์วทำระบบสายไฟฝังสายไฟ แต่มันอยู่กลางทุ่งอ่ะ อยู่บนโคก ก็ทรุดโทรมแล้วก็เลยบอกคุณดวงพรซึ่งคุณธีระถึงแก่กรรมไปแล้ว ว่าควรจะซ่อม ว่าเอาสิท่านซ่อมแล้วก็ ซ่อมไปเลยก็แล้วกัน ก็ เงินที่จะทอดกฐินเนี่ยก็เป็นเงินซ่อมโบสถ์ไปก่อน เดี๋ยวบริษัทจ่ายล่วงหน้าไปก่อนแล้วเงินก็เป็นเงินบริษัทด้วยเงินพนักงานด้วย เดี๋ยวกฐินปี2566เนี่ยเราไปทอดกัน ไปทอดฉลองโบสถ์ในการบูรณะเสร็จ แต่ว่าถ้าซ่อมเสร็จแล้วพระใช้ได้เลยนะก็กะเสร็จประมาณเดือนเมษากลางเมษาเนี่ยกลางเมษาเขาจะมีงานวัดก็ได้นะเขาจะบวชพระกันก็ได้ แล้วก็รอติดไฟหน่อยโบสถ์มันก็โบสถ์กลางวันอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวรอติดไฟมัน ทีหลังไม่เป็นไร เพราะว่าไม่อยากจะฝังบนฝ้าเพดานน่าจะเป็นไม้ พระพุทธรูปที่อยู่ในนั้นก็เป็นพระปางนาคปรก และออกสีเขียวๆพระพุทธเมตตาจาตุรรัศมี ทำไมจะเป็นสีเขียวก็เพราะเป็นพุทธรูปทำกึ่งสำริด กึ่งสำริดแล้วเนื่องจากว่าติดกับประเทศเขมร จะเป็นที่นิยมบูชากัน เหมือนกับที่อะไรฮะ ดูที่ว่านารายณ์บรรทมศิลป์น่ะนาคเจ็ดเศียรน่ะ เมื่อศาสนาพราหมณ์ฮินดูเขามานับถือพระพุทธเจ้า เขาก็นับถือพุทธเจ้าปางนาคปรก นั่นเทวดา นี่มนุษย์ พระปางนาคปรกจึง เป็นที่นิยมตั้งแต่ เขมร สุรินทร์ศรีสะเกษไล่ลงมาถึงศรีเทพนู่นเพชรบูรณ์มาถึงลพบุรีอิทธิพลของขอม อ้อม ไปหยุดแค่สุโขทัยนะ สุโขทัยก็เปลี่ยนรูปแบบใหม่ นี่คือปรางนาคปก แล้วก็สร้างปรางนาคปกไว้ แล้วก็นาคปกก็ ประทับนั่งที่ต้นจิก ก็เพาะพันธุ์ต้นจิกจิกรัชกาลที่3ที่วัดสุทัศน์นี่แหละ พอจะเพาะได้โอ้โหท่านประคบประงมไปจ้างเขาเพาะก็ไม่ขึ้นแต่มาหาคมกันโยนโยนเล่นๆกันน่ะ โอ้โหขึ้นนี่ไปปลูกเป็นกี่ร้อยต้นแล้วก็ไม่รู้ แล้วเป็นจิกพันธุ์พิเศษนะไม่ใช่จิกน้ำแบบไทยๆนะเป็นจิกที่มาจากอินเดีย แล้วก็มีต้นเกต แท้ๆจากอินเดียที่รัชกาลที่3ท่านเชิญมาต้นเกตนี่ตอนนี้ก็มีอยู่ที่วัดสุทัศน์ อายุก็รวม200 ปีแล้วมีอยู่ที่วัดปฐมเจดีย์ มีอยู่ที่วัดรัตนดา แต่ว่าไม่เห็นใครเขาขยายพันธุ์กันนะ อาตมาก็นำมาขยายพันธุ์ไป แล้วก็ต้นว่าตอนนี้หมดรุ่นไปแล้ว เดี๋ยวต้นว่าออกอาตมาก็ปลูกไว้ข้างๆถนนบ้างปลูกไว้ในวัดบ้าง นกก็กินคนมากินลูดกินลูดกินลูดกิน ไปล้างๆใส่เกลือบอกขอเม็ดคืนบ้างนะ ให้พระเขาเพาะแล้วก็ขยายขยาย ถ้าคิดว่าต้นว่าเนี่ยแจกไปเท่าไหร่ก็ถ้าคิดว่าปลูกจริงๆมันก็ประมาณสัก กระจายกระจายมันสัก10 ไร่นะท่าน แต่ต้นหนึ่งนี่ถ้าอยู่กลางแจ้งเนี่ยโอ้โหมาคือมาเลยท่าน ต้นมาลูกเทนิ้วโป้งอ่ะ แล้วก็เพาะเม็ดมะม่วงไว้บ้าง เดี๋ยวเขาถวายอะไรนะลูกท้อมาก็เพาะต้นท้อ ต้นท้อมันขึ้นเมืองหนาวแต่เราดูใบมัน ละมงละมุดเนี่ยที่ท่านเห็นเนี่ย นี่เป็นส่วนน้อยนะฮะ เพราะโยมเขาดูรูปแล้วเขาบอกท่าน ต้นไม้ที่ วัดมีแต่เดิมหายไปไหนบอกว่าอ๋อตอนเจ้าอาวาสทำมรณภาพ ไม่มีที่จอดรถเขาเลยไถต้นไม้เล็กๆทิ้ง บอกโอ้โหไม่ได้หรอกมันร้อนท่าน อากาศมันก็ไม่ดี เอาว่าปลูกต้นไม้ก็แล้วกันอาตมาก็สบโอกาสก็ ขนย้ายต้นไม้ไปจะฝากช่างไปวันที่17มีนาคม2566นี้ แล้วก็จะไปประชุมโยมให้ปลูกต้นไม้กัน อะไรที่ไม่มีเป็นมะมะไม่มีเช่น มะยม ต้องปลูก มะปราง ต้องปลูกเดี๋ยวก็เอาตังค์ให้เขาไป ปลูกไว้ บางที ใครกินก็ได้ อะไรที่จะกินได้ปลูกไกลโบสถ์หน่อยมันจะได้ไม่ขว้าง ของถ้ากินได้ปล่อยให้มันขึ้นได้เนี่ยจะไปหวง พระบิณฑพระเนี่ยชอบหวงของวัด เด็กขึ้นต้นอะไรต้นไม้เอาผลมากินเลยอันนั้นก็ติ๊กยิง ตอนเช้าๆพระเป็นทบาทเด็กไม่เอานั้นก็ติ๊กยิงหัวกบาลพระกบุญแล้ว ก็ลูกหลานบ้านตัวทางนั้นนกกาจะได้มาอาศัย นกกามาหนอนมันก็มา ผึ้งมันก็มาโอ้โหมีความสุขท่าน ญาติโยมก็เหมือนกันกินอะไรอร่อยอร่อยเพาะเม็ดไว้ ไปตามวัดตามวาก็ไปปลูกไว้ วัดที่เราอุปการะนะที่มีที่ จะไปทิ้งเม็ด ยิ่งโยมรวยนะฮะ โยมรวยเท่าไหร่นะผลไม้มันก็แพงเท่านั้น ขนุนเนี่ยซื้อไปลูกหนึ่งนะท่านถ้าเนื้อดีๆนะบอกซื้อเม็ดด้วย ขนุนเพาะเดี๋ยวเดียวก็ขึ้นปลูกที่ดอนๆหน่อยถ้า ขนุนไม่ชอบน้ำ ปลูกที่ดอนๆหน่อยโอ้โห ไม่แน่นะบางทีขนุนบางประเภทเนี่ยมันไม่ได้ออกลูกตามกิ่งมันนะมันออกลูกมาจากรากมันนะผุดขึ้นมาเนี่ยดินแยะแยะแยะหน้าเดือนเมษาเนี่ยไอ้นี่อร่อยไอ้นี่โคตรขนุน ก็ปลูกเอาไว้ เป็นการฝากต้นไม้ไว้กับวัดอื่น เราเป็นต้นไม้สำคัญสำคัญเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็อยากจะส่งเสริม อยากจะกระตุ้นเตือนให้ญาติโยมทั้งหลาย ไปทอดกฐินผ้าป่าวัดไหนวัดไหนเนี่ย ทำวัดให้มันเป็นป่าบ้างถ้าปลูกไม่ขึ้นนะท่านนะฮะ ปีหน้าไปก็จะกลับไปเลยแสดงว่าพระเณรไม่ได้สนใจอะไรหรอก จะเอาแต่ปัจจัยมาสร้างวัดเทปูนกันเรียดไปหมดนะฮะ ไม่ได้ ไปโรงเรียนก็ ถ้าวัดมีโรงเรียนก็ซื้อมะยมมะกอก อะไรที่เด็กมันกินได้เลยนะปลูกไว้ข้างๆสนามหญ้ามะยงอะไรมะกอกแล้วก็ตะลิงปิง อาตมาก็ทำอย่างนี้ทุกที่อะ ไปโรงเรียนไหนก็ทำอย่างนี้ทุกที่ ไม่ใช่ไปสอนให้เขาทำอะไรล่ะ ทำเองส่วนใครจะเอาเป็นตัวอย่างหรือไม่เป็นตัวอย่างก็เรื่องของเขา นี่ก็เป็นการโยกย้ายต้นไม้ต้องขอขอบคุณ อนุโมทนาบริษัทคณิตเจเนอริ่งจำกัด บริษัทพิษณุการช่างจำกัดคุณธีระซึ่งถึงแก่กรรมไปแล้วไปทอดกฐินด้วยกันทุกปีนะขี่ช้างบ้างไปที่นั่นที่นี่ไปทำการกุศลเขาชวนนะไม่ใช่อาตมาชวนเขานะ เขาให้อาตมาหาวัดที่ทอดกฐินปีละครั้ง ให้พระเป็นฝ่ายเลือกแล้วเขาจัดการเองเสร็จ แล้วไม่มีการเรียกรายบุคคลภายนอก อาตมาก็พยายามหาให้ ขี่ช้างกันที่เชียงใหม่บ้างลงเรือกันบ้างขี่ช้างกันบ้าง ลำบากลำบนกันบ้าง ปัจจุบันนี้คุณดวงพรและลูกๆทุกคนก็ ตอนนี้ก็มีเขยมีสะใภ้ มีดองแล้วล่ะ ก็ไปทำบุญร่วมกัน ก็จะเป็นอานิสงส์เวลาพระท่านทำสังฆกรรมและสวดมนต์ไหว้พระ ได้บวชนาคได้ทำสังฆกรรมแล้วแล้วก็เป็นบุญกุศลสำหรับเรา ที่เราได้สร้างถาวรวัตถุและปลูกต้นไม้เอาไว้ ว่าต้นไม้วัดไหนก็ขอให้พระคุณเจ้าช่วยกันรักษาต้นไม้ดีๆเอาไว้ จะได้เป็นประโยชน์เป็นความร่มเงาของพุทธศาสนาสืบต่อไป